บ้า อยู่กับตำนานนะ มาอยู่กับเจ้า M5000 นะคูโบต้า แล้วก็อยู่กับพี่ใหญ่นะพี่ใหญ่ ยืมตัวมาจากบ้าน อยู่กับทีมงานของทีมงานบ้านตะเมียงฮะ วันนี้ยืมตัวมา ทำงานพิเศษฮะ ปกติจะขับรถแมคโครนะฮะขับรถขุดนะ พี่ใหญ่บ้านโคกกระชายนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านฮะอยู่กับผมนะฮะนิด DUMP TRUCK THAILAND นะฮะ มาดูการทำงานของเจ้า รุ่นใหญ่ในตำนานฮะ M50 นะฮะหรือว่า M5000 SU ตัวนี้รุ่นเก่าแต่แรงฮะ เสียงนิ่มๆฮะแต่ก็ยัง ซ่อนคมเล็บหรือว่าพลัง อยู่ในตัวนะทั้งคนและก็ทั้งคนและก็ทั้งรถนะฮะ วันนี้ก็ยืมตัวมาลงงานวันแรกฮะ ก็ทำงานก็ถือว่าสุดยอดมาก โอ้ ไม่ต้องเหยียบเลยเนาะ บาเจือนเลย เต็มบาเจือนเลยตู้เลยพูดเลยเนาะ <laughs> คูโบต้าฮะ M5000 ฮะ SU ตัวนี้เป็น น่าจะเป็นรุ่นแรกนะของรุ่น50นะ แต่ก็ยังคงเอกลักษณ์นะความใหญ่นะเพราะว่าตัวนี้เป็นตระกูล M นะฮะ M5000 คูโบต้า ใบผานนะ2 เมตรนะ2 เมตร ช่วงตัวจากผานถึงสันล้อหลังนะประมาณ4 เมตรนะเพราะว่าใส่6 ล้อมานี่ก็6 ล้อประมาณมาตรฐาน3 เมตร 6นะฮะก็เลยประมาณ40 เซนนะ ไม่รวมผานนะประมาณ4 เมตรฮะ จะใช้งานทั้งวันนะวันนี้ แดดเป็นใจฮะ เสียงฟ้าคำรามแต่ก็ มาไม่ถึงนะฮะประโคนชัย ไป ตาตุ้ยฮะ ตาตุ้ยคนมาจากนางรองฮะ ตาตุ้ยนางรองนะ ก็มาทำงานด้วยกันมาช่วยกันครับ มาดูรถไถต่อฮะ อากาศกำลังดีเลย เอ้าโอ้ อยู่กับพี่ใหญ่นะรู้ยัง พี่ใหญ่รู้ยังเหรอ อ๋อพี่ใหญ่คนเดิมนะ ก็ติดตามพี่ใหญ่คนเดิมนะที่ช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะ พี่ใหญ่คนเดิม บ้านโคกระชาย บ้านโคกระชายนะหรือว่าเรียกกันบ้าน กู้กระเจี๊ยบัด <laughs> พี่ใหญ่คนเดิมนะฮะควบเจ้าM5000 นะ <laughs> โอ้ยน้อง เรามาอยู่กันหลายทีมงานนะทำงานคิวฮะอยู่ที่โพนชัยนะฮะ ทำงานคิวที่โพนชัยตอนนี้เราก็หาที่ตากนะ หาที่ตากดินฮะ ถ้าฝนไม่ตกก็ถือว่าโชคดีฮะ ถ้าฝนตกมาเมื่อไหร่ก็ทีมงานของเราก็รู้สึกแย่ลำบากฮะ เรากันอยู่กัน5 คันนะ5 ชีวิต โอ้โหแรงแรงกี่นับ วันนี้เราจ้างคนขับนะวันละ500นะ เพราะว่าคนขับนี่แรงคนขับแรงรถก็แรงนะ <laughs> วันละ500พี่น้อง คือว่าทำงานคุ้มค่า โอ้โหโอ้ โอ้ ออกตัวแบบนิ่มๆนะ ยะยะ ยะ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  อีกทีไอ้ยะยะ ตอนนี้ดินเราก็เริ่มแห้งนะฮะ อุปสรรคมา4-5 วันแรกก็ดินก็จะเปียกชุ่มด้วย น้ำที่อุ้มกับดินเหนียวนะฮะ รถไถก็ลำบากครับทำงานลำบาก ตอนนี้ดินก็เริ่มร่วนนะไม่นั่นมากเกินไปนะ รถไถก็ ประหยัดน้ำมันขึ้นไปนิดหนึ่ง สำหรับเจ้า M5000 เนี่ยดันกองดินแบบนี้นะฮะประมาณ4 ครั้งหายเกลี้ยงฮะไปทั้งกอง ไปคลิปนี้ก็ลาไปด้วยเจ้าคูโบต้า M5000 นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ